โรคใหลตาย วินาทีที่หัวใจหยุดแบบไม่มีสัญญาณเตือนเมื่อคืน พ่อยังยิ้มอยู่ในรูปถ่ายแต่เช้านี้ เขาไม่มีโอกาสได้ลุกจากเตียงอีกแล้ว สวัสดีครับ หมอหมูพูดจริงนะครับ วันนี้ผมอยากเล่าเคสหนึ่งที่ยังฝังอยู่ในใจผมจนถึงทุกวันนี้ คืนก่อนเกิดเหตุเป็นคืนธรรมดาที่แสนอบอุ่น พ่อวัย 42 ปี ช่างฝีมือแข็งแรงทำงานหนัก แต่ไม่เคยมีโรคร้ายกลับบ้านมากินข้าวกับครอบครัว ลูกสาวคนเล็กยื่นการบ้านวิทยาศาสตร์ให้พ่อช่วยตรวจ เขาหัวเราะลูบหัวลูกเบาๆ แล้วบอกว่า เสาร์นี้พ่อจะพาไปกินไอติมนะลูก แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าคืนนั้นจะเป็นคืนสุดท้ายที่ได้ยินเสียงของเขา เช้าวันต่อมาภรรยาตื่นมาตี 5:30ตามปกติ บรรยากาศทุกอย่างเหมือนเดิม เสียงพัดลมเบาๆ ประตูห้องเปิดแง้มเหมือนคืนก่อน แต่เมื่อเธอเข้าไปใกล้ พ่อไม่ขยับแขนที่เธอจับ เย็นเฉียบ หน้าอกไม่กระเพื่อม ไม่มีลมหายใจ เสียงกรีดร้องของเธอปลุกทั้งบ้าน ลูกๆวิ่งมาเห็นผู้เป็นเสาหลัก นอนนิ่งเหมือนกำลังหลับ แต่ครั้งนี้เขาไม่เคยตื่นอีกเลย ผลการตรวจสถานที่เกิดเหตุ ทุกอย่างสะอาดเงียบและเรียบร้อยเกินไป นอนตะแคงในท่าธรรมชาติ ไม่มีการดิ้น ไม่มีรอยเจ็บ ไม่มีของหล่น ไม่มีสัญญาณต่อสู้ สีหน้าเหมือนกำลังหลับสบาย นี่คือความโหดร้ายของโรคใหลตายครับ มันพรากคนไป โดยไม่เตือนแม้เพียงวินาทีเดียว ผลชันสูตรศพยืนยันชัดเจน หัวใจปกติไม่มีโรค หลอดเลือด ไม่พบลิ่มเลือด ไม่พบสารพิษ ไม่พบการบาดเจ็บ สมองและอวัยวะอื่นไม่ผิดปกติ สาเหตุการตาย โรคใหลตาย หัวใจหยุดจากภาวะไฟฟ้าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน เกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาที เร็วเกินกว่าจะเรียกให้ใครได้ยิน เงียบเกินกว่าจะรู้ตัวว่ากำลังจะจากไป และสิ่งที่ทำให้ผมจำเคสนี้ไม่เคยลืม คือประโยคของลูกสาววัย 8 ขวบ ที่นั่งกอดตุ๊กตาแน่น น้ำตาคลอแล้วถามผมว่า เมื่อคืนหนูบอกพ่อว่า หนูรักพ่อนะ พ่อยังยิ้มให้หนูอยู่เลย ทำไมตอนเช้าพ่อไม่ยิ้มให้หนูอีกแล้วล่ะคะ มันคือประโยคที่แทงใจคนทั้งห้องตรวจศพ และเป็นคำเตือนที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับทุกครอบครัว หลังเหตุการณ์นี้ ครอบครัวพาครอบครัวทุกคนไปตรวจหัวใจแบบละเอียด เพราะโรคใหลตายเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม เช่น บรูกาดาซินโดรม ลอง QT ซินโดรม CPVT มันไม่เลือกอายุ ไม่เลือกอาชีพ และมักเกิดกับคนที่ดูแข็งแรงที่สุดในบ้าน ผมอยากฝากไว้ว่า อย่าคิดว่าแข็งแรงดีแล้วปลอดภัย โรคบางอย่างไม่ได้ให้สัญญาณเตือน มันพรากเราไปในคืนธรรมดาที่เราไม่ทันระวัง อย่าปล่อยให้คำว่า เมื่อวานยังดี ๆ อยู่เลย กลายเป็นประโยคที่คุณพูดทั้งน้ำตา หมอหมูพูดจริงครับ ดูแลหัวใจตัวเอง และหัวใจของคนที่คุณรักให้ดีนะครับ